การที่เราจะเข้าไปในแต่ละประเทศได้ต้องมีวีซ่าในประเทศนั้นๆแต่พี่น้องครับถ้าพี่น้องใช้วีซ่าของพระเยซูพี่น้องเข้าได้ทุกประเทศถ้าพี่น้องใช้กุญแจของพระเยซูพี่น้องเปิดประตูได้ทุกบานในโลกนี้แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้และเราไม่เคยใช้กุญแจแห่งความเชื่อนี้เลยนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนคริสเตียนหลายๆคนกำลังจมปลักอยู่ในปัญหาสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รักในองค์พระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันหนุนใจพี่น้องให้มีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นมีความมั่นคงในความเชื่อเพราะในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อหัวข้อที่ผมอยากจะมาแบ่งปันหนุนใจพี่น้องในวันนี้ก็คือการอธิษฐานด้วยความเชื่อนั้นมีฤทธิ์เดชอาเมนไหมครับพี่น้องในทุกปัญหาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยติดหนี้เพียงแค่เราอธิษฐานด้วยความเชื่อทุกสิ่งจะพลิกทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปด้วยฤทธิ์เดชแห่งคำอธิษฐานอาเมนไหมครับพี่น้องในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเราเนี่ยสามารถชนะโลกได้หมายถึงสามารถชนะปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้โดยเพียงแค่ความเชื่อของเราในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สี่กล่าวไว้ว่าเพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยชนะต่อโลกและความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลกหากวันนี้พี่น้องเจ็บป่วยหากวันนี้พี่น้องตกงานหากวันนี้พี่น้องเสียใจกับสามีที่ชอบกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่สนใจลูกเมียวันนี้ขอให้พี่น้องคุกเข่าและอธิษฐานด้วยความเชื่อเพราะคำอธิษฐานนั้นเป็นฤทธิเดชพี่น้องจำไว้นะครับคำอธิษฐานด้วยความเชื่อนั้นเป็นฤทธิเดชพี่น้องเคยเห็นพวกร่างทรงหมอผีไหมครับเวลาเขาทำพิธีเขาจะพูดอะไรหลายๆอย่างปับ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 แล้วก็เป่าคาถาซึ่งตัวของเขาเองเป็นผู้ที่พูดเฉยๆแต่ผู้ที่ทำคือผีวิญญาณชั่วเมื่อเราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อพระเจ้าคือผู้ที่ทำกิจอยู่ภายในเราและเมื่อเราอธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยพระเจ้าเองเป็นผู้ที่รักษาเขาให้หายเมื่อเราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้ใจของสามีเราภรรยาของเราเปลี่ยนใหม่อาเมนไหมครับคริสเตียนหลายคนทุกวันนี้กำลังท้อถอยไม่อยากจะอธิษฐานเพราะบางคนอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบก็คิดว่าพระเจ้าก็คงไม่มีพี่น้องครับแต่พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนว่าทำไมเราขอแล้วไม่ได้เพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่เวลาคนอธิษฐานขอเพื่อตัวเองขอเพื่อสนองความต้องการของเนื้อหนังแต่บางครั้งเราไม่ได้เพราะอะไรเพราะพระเจ้าให้เรารอคอยเรียนรู้ที่จะรอคอยพระองค์เพราะทุกวันนี้ใจของคนนั้นรีบเร่งจริงไหมครับใจของเรานั้นรีบเร่งนั่นเป็นเหตุว่าพระเจ้าไม่ตอบทันทีนะครับเพราะพระเจ้าอยากให้ใจของเรานั้นไม่รีบร้อนค่อยๆเดินกับพระเจ้าก้าวต่อก้าววันต่อวันเพราะทุกวันนี้คนที่ย่างฝีเท้าเร็วเนี่ยจะผิดพลาดจริงไหมครับหลายคนพระเจ้ายังไม่ได้ยืนยันก็คิดเอออเอาเองแล้วก็ทำธุรกิจสิ่งนั้นทำสิ่งนี้จนท้ายที่สุดก็พลาดมาก็โทษพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าไม่อยากให้เราโทษพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ไม่เคยล่อลวงให้ใครหลงทางแต่วันนี้ที่เราไม่ได้รับคำตอบเพราะอะไร เพราะใจของเราเร่งรีบ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นขอเพื่อตัวเอง และเราไม่เคยขอที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือหลายครั้งเราไม่ได้ก็เพราะว่าพระเจ้าอยากให้เราเรียนรู้ที่จะรอคอยเวลาของพระองค์ เพราะเวลาของพระเจ้านั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุด อาเมนไหมครับ ยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบห้า ถึงข้อที่ สิบหก เนี่ยกล่าวไว้ว่าการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรค และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้ และถ้าเขาเคยทำบาป พระองค์ก็จะทรงอภัย เพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผล คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผล ใครคือผู้ที่ชอบธรรม ผู้ที่ชอบธรรมคือคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ได้รับการไถ่โดยโลหิตของพระเยซู เราเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ และเมื่อเราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงรักและให้เกียรติพระเจ้า ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ คำอธิษฐานของเรานั้นจะเต็มไปด้วยฤทธิเดช แค่เราพูดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสอง พระเยซูพูดอย่างชัดเจนว่า ผู้ใดที่เชื่อในพระองค์ ผู้นั้นจะกระทำกิจเหมือนที่พระองค์ทำ เช่นเดียวกัน เพียงแค่พระเยซูพูดเห็นไหมครับ บ่าวของนายร้อยก็หายโรค เช่นเดียวกัน เพียงแค่พี่น้องเชื่อในพระเจ้า รักและยำเกรงพระเจ้า ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ในทางของพระเจ้า เพียงแค่พี่น้องพูดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น พูดออกมา พูดพระคำ พูดพระวจนะของพระเจ้าออกมา พูดว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะเปลี่ยนสามีของฉัน พระเจ้าจะเปลี่ยนเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตของฉัน เพียงแค่พี่น้องพูดด้วยความเชื่อ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น อาเมนไหมครับ ดังนั้นพี่น้องความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในโลกใบนี้ประเทศไทยทุกคนก็มีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันจริงไหมครับ แม้กระทั่งผีวิญญาณชั่วก็ยังเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและยังกลัวจนตัวสั่น แต่มันไม่ได้วางใจในพระเจ้า คนมากมายในโลกนี้มีความเชื่อนะครับ เอาหมาแมวมากราบไหว้มาบูชา นั่นไม่ใช่ความเชื่อแท้ ความเชื่อแท้ก็คือในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าสัญญาแล้วพระองค์จะทรงกระทำ พระองค์ไม่เหมือนมนุษย์ พระองค์ไม่เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้เมื่อเราขออะไรจากมัน มันมีข้อแม้ แต่พระเจ้าไม่มีข้อแม้ พระองค์ให้กับเราด้วยความรัก เพราะเราเป็นลูก เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ สิ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราคือรักพระองค์ ยำเกรงพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ อาเมนไหมครับ มีความเชื่อในพระองค์มากขึ้น วางใจในพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเรานะครับพี่น้อง พระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก สร้างภูเขาแม่น้ำลำธาร พระองค์สร้างสิ่งสารพัดมากมาย พระองค์ยิ่งใหญ่พี่น้องลืมไปแล้วเหรอครับว่าใครอยู่ในชีวิตของพี่น้อง นั่นคือพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งอยู่ในพี่น้อง พี่น้องดูด้านหลังของผมนะครับวิวสวยมากครับ ทุกสิ่งในโลกนี้พระเจ้าสร้างมา ผู้ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในชีวิตของพี่น้องจะกลัวอะไร ไม่ใช่ว่าชีวิตของผมไม่มีปัญหา แต่ทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของผม ผมเรียนรู้จากสิ่งนั้นที่จะเดินกับพระเจ้า ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเชื่อด้วยความยำเกรงผมจะไม่ต่อว่าและบ่นต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเคยช่วยผมมาอย่างไรพระองค์จะทรงช่วยผมต่อไปและพระเจ้าเคยช่วยพี่น้องมาอย่างไรพระองค์จะทรงช่วยพี่น้องต่อไปอีกอาเมนนะครับพระเจ้าสัญญาแบบนั้นแล้วพี่น้องพระองค์จะไม่โกหกเลยในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสิบสี่ถึงข้อที่สิบแปดเนี่ยกล่าวไว้ว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่เป็นขึ้นมาจากความตายความเชื่อของเราก็งมงายเป็นความเชื่อที่ลมๆแล้งๆแต่ที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนี่แหละครับจึงทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยไม่เปล่าประโยชน์การประกาศของเราไม่ไร้ประโยชน์อาเมนไหมครับเพราะอะไรพระเยซูคริสต์ชนะแล้วทุกสิ่งชนะความตายชนะโรคภัยไข้เจ็บพระองค์ชนะกฎแห่งกรรมพระองค์ชนะทุกสิ่งและผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็ชนะแล้วดังนั้นพี่น้องเราอยู่ในตำแหน่งแห่งชัยชนะอย่าคิดว่าเราเป็นทาสของวิญญาณชั่วนะครับเราอยู่ในตำแหน่งชัยชนะพระเยซูคริสต์ได้มอบกุญแจสวรรค์ให้กับเราแล้วจงใช้มันสิครับกุญแจนั้นหมายถึงอะไรความเชื่อของเรานี่ไงความเชื่อของเรานี่แหละคำอธิษฐานของเรานี่แหละเป็นกุญแจพี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เราจะเข้าไปในแต่ละประเทศได้ต้องมีวีซ่าในประเทศนั้นๆแต่พี่น้องครับถ้าพี่น้องใช้วีซ่าของพระเยซูพี่น้องเข้าได้ทุกประเทศถ้าพี่น้องใช้กุญแจของพระเยซูพี่น้องเปิดประตูได้ทุกบานในโลกนี้กุญแจเนี่ยสมมุติว่าดอกนี้ใช้สำหรับบ้านของผมจะไปเปิดบ้านคนอื่นไม่ได้จะไปเปิดห้องอื่นไม่ได้กุญแจดอกไหนก็ใช้บ้านหลังนั้นแต่กุญแจของพระเยซูคริสต์กุญแจแห่งสวรรค์เมื่อพี่น้องเปิดประตูบานไหนประตูนั้นจะเปิดไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ไม่มีประตูไหนที่พระเจ้าปิดพระเจ้าเปิดให้กับเราแต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้และเราไม่เคยใช้กุญแจแห่งความเชื่อนี้เลยนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนคริสเตียนหลายๆคนกำลังจมปลักอยู่ในปัญหาเพราะตาของเขาถูกปิดกั้นด้วยเส้นผมบางๆอาจจะเป็นความบาปความโกวนกวายนะครับหรือความเชื่อลดลงใช้เวลากับพระเจ้าน้อยลงนี่เป็นเหตุผลที่ว่าความเชื่อของเรานั้นอ่อนแอถ้าวันนี้พี่น้องรู้ตัวว่าฉันใช้เวลากับพระเจ้าน้อยลงฉันอ่อนแอในความเชื่อมากเลยในวันนี้ขอให้พี่น้องกลับมาตั้งต้นใหม่นะครับยังไม่สายให้พี่น้องมีความเชื่อมีความหวังอยู่เสมอและความหวังในพระเจ้านั้นไม่ได้เป็นความหวังที่ลมๆแล้งๆแต่เป็นความหวังที่มีชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์มีชีวิตพี่น้องครับคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถช่วยคนที่เป็นอยู่ได้จริงไหมครับแต่พระเยซูคริสต์ตายแล้วเป็นขึ้นมานี่คือเหตุผลที่ทำให้ความเชื่อของเรานั้นไม่งมงายเมื่อเราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อพระองค์จะทรงตอบพี่น้องทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ขอให้พี่น้องได้รับกำลังใหม่มีความเชื่อมากขึ้นในพระเจ้ามีความหวังใจในพระเจ้ามากขึ้นและสำแดงชีวิตของพระเยซูในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ